ไม่รู้อะแล้ว อ๋อเวลาพี่ขยับไปไอตัวไอสี่เหลี่ยมน่ะ มันก็จะตามหน้าขวัญไป แล้วมันจะทัชอะไรเออลองขวัญลองเดินดิ ขวัญลองเดิน เออมันจะตามขวัญ
เหรอ
เออเออมันจะแบบจับที่หน้าขวัญอย่างเดียวเลยอะ
อ๋อ ไปต่อไปเราจะพาไปดูน้ำพุซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน
เออ <chuckles> ไป
จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ใจภูมิใจนำเสนอที่สุดเพราะมักจะเห็นบนเว็บที่เป็นภาพน้ำพุตรงจุดนี้
<chuckles> ใช่
เห็นแดดไหมอะพี่อ้อย
เห็นเห็น
ถึงแม้ว่าแดดจะจ้าแบบนี้แต่มือนี่ชาเลยนะคะคุณผู้ชม
เห็นแดด <chuckles>
คือเกาะ
นี่ นี่หิมะเกาะบนกิ่งไม้
ใบไม้กำลังสามัคคีกันอุ้มหิมะอยู่หนึ่งก้อน
<chuckles>
นี่เลยลานน้ำพุ
<chuckles> อย่าเดินเลย <laughs> เดี๋ยวเขาจะบอกอย่าเด็กพวกนี้เอาอีกแล้ว <laughs> กุยทางให้ไม่เดิน
ทำความสวยงามของเขาหายไปหมด
<chuckles>
ทัศนียภาพที่สวยงาม
จริงๆมันเป็นบันไดเดินก็อันตราย
อันนี้เหมือนใส่หมวกเลย
อ่าใช่ใช่ อา
ต้นไม้ใส่หมวกหิมะ
ใช่เหมื อนแบบไอ้ตัวเนี้ยเหมือน ใส่ snowman อะใส่หมวกแล้วก็มีแบบ หางมันด้วย โหต้นไม้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใส่หมวกคริสต์มาส
น่าสงสาร แล้วแบบกองสูงมากเลยนะ กองสูงมากเลยแล้วมันก็ยังรับน้ำหนักได้ อุ้ยมียอดอ่อนออกมาด้วยหรือว่ามันไม่โดนแดดมันเลยเขียว ซีด <chuckles>
ขาวโพลน นี่ใส่หมวก ต้นไม้ใส่หมวก
ใช่สวย
นี่คือลานน้ำพุ น้ำพุหายไปไหน
น้ำพุโดนน้ำแข็งท่วมปะ
ความหนา
หนามากอะ สักฟุตหนึ่งอะเนาะ ตรงนี้
คุณถึงอยู่
นี่ไงน้ำพุ ไม่เหลืออะไรเลย โอ้ย นี่ค่ะ
อ้อยผู้ร่วมถ่ายทำสารคดีเนี่ยทีมงาน
ทีมงาน
<laughs>
<laughs> ถ่ายคนละตัวเลย นี่น้ำพุ
นี่น้ำพุ
เขาก็เปิดอะนะ
เย็นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่น
เขาไม่เปิดหรอกวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดแล้ว แขกเข้ามาถ้าวันไหนมีแขกก็ถึงจะเปิด
ใช่ มีแขกก็เปิด โอเค ไปเดินออกไป ที่